ปรากฏตัว ขึ้นมายามพลบค่ำ แบบไม่ให้ทันได้ตั้งตัว นี่ ฉันสวยไหม พร้อมกล่าวบทพูดประจำตัวออกไป ปากที่ฉีกขาดยาวถึงหู หญิงสาวผู้น่าขนลุกที่ทำให้ไม่ว่าใครก็ต้องกรีดร้องออกมาอย่างหวาดผวา นั่นก็คือตัวฉัน ผู้ถูกขนานนามว่าสาวปากฉีก นี่ เป็นยังไงบ้าง ไปฝึกมาใหม่ ไป ว้าเสียงรถ ก็ทั้งที่ คิดว่าเป็นแบบนั้นแท้ๆทำไมกันล่ะ ทำไมถึงยังโดนไล่ให้ กลับไปทำใหม่อีกอยู่อีกล่ะ วันนี้อุตส่าห์รู้สึกมั่นใจขึ้นมาหน่อยแล้วแท้ๆก็ จากตอนไหนก็มาแบบเดียวแบบเดิมตลอดเลยไม่ใช่เหรอครับ ไม่เห็นจะแตกต่างกับเมื่อวานซืนตรงไหนกันเลยนี่นา ฮึ ถ้าไม่พร้อม โอ้ขอโทษนะครับ ถ้าไม่เพิ่มรูปแบบให้มันหลากหลายยิ่งขึ้นไปกว่านี้แล้วก็ ทำให้ลูกค้า เขาพึงพอใจไม่ได้หรอกนะครับ โหย แล้วเธอใช่ลูกค้าซะที่ไหนกันเล่า ฉันไม่ใช่มนุษย์เงินเดือนสักหน่อยนะยะ ดูเหมือนว่า จะต้องใช้เวลาอีกนานเลยนะครับ กว่าที่จะทำให้ผมกลัวได้นะ เฮ้ย ฉันคนนี้ มีคนที่ยัง ไงก็หลอกให้กลัวไม่ได้อยู่คนหนึ่งแล้วนะ ซาโนโจ โคอิจิ อายุ 13 ปี แต่ทั้งที่เป็นเด็กแท้ๆ แต่กลับนิ่งสงบไม่มีคำว่ากลัวฉันเลยแม้แต่นิด แถมยังเข้าหาแบบตามปกติด้วยแทนด้วย ตอนแรกที่เราได้พบกันก็ด้วย ปากแปลกดีนะ เนี่ย แถมพูดอะไรทำนองนี้ออกมาด้วย ปัจจุบันตอนนี้ฉันกำลังเป็นฝ่ายแพ้ อย่างไม่เต็มใจลงไปเลยสะ โอมจงกลัวจงตกใจให้มากกว่านี้เสียเถอะ ก็บอกแล้วไงไม่เห็นจะดูน่ากลัวอะไรเนี่ย โอ้ยมั่วไปหมดแล้วครับจังหวะนี้ <laughs>